สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราทีมงานบ้านยิ้ม Property นะคะ เป้ค่ะ
พี่น้อยจ้า
วันนี้เราสองคนมาอยู่ที่หมู่บ้านอะไรคะพี่น้อย
74/1 ค่ะ
นี่แล้วก็ด้านหลังของเป้นะคะ เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งนะคะ ที่ให้เราดูแลเรื่องการขายให้นะคะ อยู่ที่พฤกษา 74/1 นะคะ
ใช่แล้วค่ะ 74/1
แล้วบ้านหลังนี้เนี่ยพิเศษมากๆเลย เพราะว่าด้านในเนี่ยกว้างสวยแล้วก็มีพื้นที่เป็นพื้นที่ส่วนตัวแบบนี้ด้วยนะคะเป็นหลังมุม
เป็นหลังมุมนะ
<laughs> หายใจโล่งไม่อึดอัดไม่เบียดใครนะคะ เหมาะกับสถานการณ์โควิดตอนนี้นี่แนะนำหลังนี้เลยค่ะ ด้านในเห็นว่า มีต่อเติมแล้วด้วยใช่ไหมคะพี่น้อย
มีต่อเติมครบสามารถหิ้วกระเป๋าเข้ามาได้เลยนะคะ
อ๋ออยากดูแล้ว
อยากดูแล้วเชิญด้านใน
งั้นเดี๋ยววันนี้เป้กับพี่น้อยและทีมงานบ้านยิ้มเดี๋ยวเราจะพาไปชมบ้านสวยๆกันตามมาได้เลยค่ะ
บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ในโครงการพฤกษา 74/1 ค่ะ พื้นที่ทำเลทองของจังหวัดสมุทรปราการ มีพื้นที่ขนาด 23.10 ตารางวา แบ่งการใช้สอยออกเป็น 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถงใหญ่ และยังมีการต่อเติมหน้าบ้านหลังบ้านใช้งานครบฟังก์ชันเลยนะคะ ด้านบนค่ะจะมีแอร์แถมให้ด้วยขนาด 12,000 BTU ค่ะ ติดตั้งเหล็กดัด มุ้งลวด ฟิล์มกันร้อนไว้ให้ครบทุกห้อง เรียกได้ว่าฟังก์ชันแต่ละห้องของบ้านหลังนี้เนี่ยครบถ้วนมากๆเลยนะคะ เนื่องจากบ้านหลังนี้เป็นหลังมุมนะคะ จะสังเกตเห็นว่ามีพื้นที่ของช่องแสงแล้วก็หน้าต่างเพิ่มขึ้นมาด้วยนะคะ ก็โปร่งโล่งสบายตาค่ะ แล้วก็ได้พื้นที่ที่มากกว่า เป็นส่วนตัวกว่า ด้านข้างจะจัดเป็นสวนหย่อมเล็กๆก็ได้ หรือถ้าใครอยากได้ฟังก์ชันการใช้งานแบบครบ แนะนำว่าสามารถต่อเติมเป็นห้องได้อีกหนึ่งห้องเลยค่ะ บ้านพฤกษา 74/1 หลังนี้นะคะ ต้องบอกว่าเจ้าของเนี่ยใจดีมากๆเลย อยากขายเนื่องจากลูกๆต้องย้ายโรงเรียนไปเรียนในเมืองนะคะ ถ้าใครสนใจอยากได้บ้านทาวน์โฮมหลังมุมแถมพื้นที่ แต่จ่ายในราคาเท่าหลังกลาง พฤกษา 74/1 หลังนี้ค่ะ จากบ้านยิ้ม Property เป็นอีกหนึ่งหลังที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ